สภาความคิด
ช่วงที่สองของรายการสภาความคิดครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกรัตน์จิตมั่นเพียรครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีครับ จะเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับ องค์การอนามัยโลกกำหนดให้วันนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก เพราะว่าเล็งเห็นถึงอันตรายของบุหรี่นะครับ ทั้งต่อสุขภาพของผู้สูบบุหรี่และรวมไปถึงผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ก็ได้รับอันตรายจากควันบุหรี่มือสองเช่นกันครับ คุณผู้ฟังครับ สถานการณ์ณวันนี้ต้องบอกว่าขณะที่ฝ่ายหนึ่งก็พยายามลงเพื่อจะชี้เห็นถึงพิษภัยโทษภัยของบุหรี่อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ เราจะเห็นการทำงานอย่างต่อเนื่องทั้งจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่หรือแม้กระทั่งสสสแล้วก็อีกหลายส่วนเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งครับ ฝั่งของผู้ที่ผลิตบุหรี่เขาก็เดินหน้าทั้งประชาสัมพันธ์ทั้งรณรงค์ทั้งไปจับกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆลงไปที่เด็กวัยรุ่นลงไปที่กลุ่มผู้หญิง มันก็เลยทำให้สัดส่วนมันดูขยับเพิ่มเติมมากขึ้นไปอีกและพิษภัยมันก็ยิ่งมีมากขึ้นต่อไป เราสนทนาเรื่องเหล่านี้กันครับ ในวาระ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับ จริงๆคือควรจะต้องรณรงค์กันทุกวันเนี่ยแหละครับ วันนี้เราจะสนทนากับศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจครับ ท่านเป็นประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ครับ คุณหมอประกิตอยู่ในสายกับเราครับ สวัสดีครับ คุณหมอประกิตครับ
สวัสดีครับเอกรักษ์ครับ
คุณหมอครับ พอถึงช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมทุกปีเราก็จะต้องสนทนากับคุณหมอประกิตอยู่สม่ำเสมอเลย รณรงค์ไม่สูบบุหรี่กันทุกปี สามสิบเอ็ด พฤษภาคมพูดถึงกันทุกปี ปีนี้เราพูดกันก่อน ก่อนหน้า สามสิบเอ็ด ก่อน แต่ก็ยังใกล้เคียงกับวันนี้ด้วยเหมือนกัน ที่เราต้องพูดกันเพราะว่า
ครับ
เอาเข้าจริงๆคุณหมอฝั่งหนึ่งก็รณรงค์ทั้งต่อต้านทั้งชี้เห็นถึงโทษภัยพิษภัย
ครับ
แต่ว่าฝั่งที่เขาประชาสัมพันธ์ฝั่งที่เขาเชิญชวนเขาก็ขยับต่อเนื่อง
ครับ
ต้องถามคุณหมออย่างนี้ครับ
ครับ
สถานการณ์ณวันนี้หลังจากที่เรารณรงค์กันมาอย่างต่อเนื่อง มันดีขึ้นหรือมันแย่ลงแค่ไหนอย่างไรครับ
ครับ คือจริงๆบุหรี่ธรรมดาเนี่ยมันดีขึ้นแล้วนะฮะ
อ่า
ดีขึ้นพอสมควรนะฮะ
ครับ
จากที่ จากที่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ร้อยคนนะนะผู้ชายเนี่ยสองเนี่ย
ครับ อืม
หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าสองในสามเนี่ยสูบบุหรี่นะ
อืม อืม
เมื่อสามสิบปีก่อนตอนนี้มันลดเหลือหนึ่งในสามมันก็คือลดไปครึ่ง
โอ้ ก็ลดเยอะนะ
ลดเยอะนะฮะเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะฮะ
ครับ เออ เออ
เอ่อทีนี้ ตอนนี้ปัญหาใหม่มันขึ้นมาคือบริษัทบุหรี่เนี่ย
ครับ
ไอ้พอคนสูบบุหรี่ธรรมดาเนี่ยลดลงทั่วโลกเนี่ยเขาก็เลยออกผลิตภัณฑ์ใหม่
มันลดลง อืม อืม
เอ่อบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
อ่า
ก็เลยทำให้
อ่า
ทำให้ทั่วโลกนี่ปั่นป่วนไปหมดเลยนะ
ครับ เอ๊ะ คุณหมอประกิต
โดยเฉพาะในโรงเรียนเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้ไอ้บุหรี่ธรรมดาที่มัน มันไม่ได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนเท่าไหร่แล้วนะเพราะเด็กมันไม่เอาแล้วนะ
อ่าอ่า อ่า
ไอ้ตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นเป็นปัญหาใหญ่ไปทั่วโลกนะฮะ ที่
ครับ
ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่วุ่นวายไปหมดนะฮะ
เพราะ เพราะเพราะฉะนั้นคุณหมอประเกศ
ในในอเมริกาในออสเตรเลีย
คือ สัดส่วนที่มันลดลงเนี่ยคือลดลงจากบุหรี่ธรรมดาเพื่อไปสู่บุหรี่ไฟฟ้าด้วยหรือเปล่า
เอ่อไม่นะครับ ไอ้อันนี้มันก่อนการลดลงเนี่ยมันค่อยๆลดลงมาตลอดบุหรี่ไฟฟ้า
อ๋อ อ่าอ่า
เข้ามาไม่ถึงสิบประมาณสิบปีนี่เองนะฮะ
ก็คือ ครับก็คือพอมันลดลงทางฝั่งนั้นเขาก็เลยขยับใหม่
แต่การลดลงเนี่ยมันลดลงมาก่อน ครับ
อืม ผมผมคุยกับเด็กๆหลายคนคุณหมอประกิตเด็กๆหลายคนที่ตอนนี้เขาไม่สูบบุหรี่ธรรมดานะคุณหมอประกิตเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งผมก็แปลกใจถามเขาว่าซื้อที่ไหนทั้งที่มันผิดกฎหมายเนี่ยนะเขาบอกว่าโอ้ยพี่ไปดูซื้อได้ทั่วไป
ครับ ครับ อืม ครับ
<laughs> ทางไหนก็เจอ
ครับครับ
มีทั้งบุหรี่ไฟฟ้ามีทั้งน้ำยามีอยากโอ้ยอยากได้แบบไหนก็มีเขาเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่ามันไม่เหม็นเหมือนบุหรี่แล้วโทษภัยก็น้อยกว่านึกจะสูบเมื่อไหร่ก็สูบได้เลยนี่เขาเขาพูดอย่างนั้นเลยนะคุณหมอประกิต
ครับ ครับ อ่า ครับ ก็อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดนะฮะ
อืม ครับ
เข้าใจผิดของเขานะจริงๆไอ้นิโคตินเนี่ยมันตัวเดียวกันนะนะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วมันก็เสพติดนะฮะแล้วมันจริงๆตอนนี้หลักฐานว่ามันมันเสพติดมากกว่าบุหรี่ธรรมดานะครับ
ครับ
เออเพราะว่าที่ว่ามันสูบง่ายมันไม่เหม็นมันอะไรเนี่ยนะ แล้วมันสูบสะดวกตลอดเวลา
อืมอืม
เนี่ยคือบุหรี่ธรรมดาเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็เลิกไม่ได้ไปตลอดชีวิตแล้วนะตอนหนุ่มๆเนี่ยหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยก็ยังคิดว่ามัน
ใช่ใช่ ครับ
<laughs> มันน่าพิสมัยอยู่นะ แต่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาอยากเลิกละ
อืม อืมฮึ
นะทั้งบุหรี่ไฟฟ้าด้วย
ครับ
แต่มันเลิกไม่ได้
อืม อ
<laughs> คือื
ม
คุณก็ตกเป็นลูกค้าเข้าไปตลอดทีนี้มันไม่ใช่ลูกค้าธรรมดาเนี่ยมันมีอันตราย ไอ้ทั้งนิโคตินแล้วก็ไอ้สารบุหรี่ไฟฟ้ากลิ่นหอมๆอะไรทั้งหลายเนี่ยนะมันมีอันตรายต่อสุขภาพนะเอ่อซึ่งระยะยาวเรายังไม่รู้นะ
ครับ อืม ครับ
เอ่อแต่ตอนนี้มันก็เริ่มมีละคนคนป่วยอักเสบปอดอักเสบรุนแรงจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมัน
อืม
มันเกิดขึ้นเร็วทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแล้วก็โรคหัวใจก็เริ่มเห็นแล้วนะฮะที่
ครับ อืมอืม
อายุไม่มากอายุสามสิบยี่สิบปลายๆเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าเกิดโรคหัวใจแล้ว
ครับ
ซึ่งในในบุหรี่ธรรมดามันเกิดเร็วกว่าในบุหรี่ธรรมดาด้วยซ้ำนะครับ
อืม อืม
แล้วสารก่อมะเร็งมันก็มี แล้วก็ทดลองในหนูมันก็เกิดมะเร็งปอดมาแล้ว
ครับ
มะเร็งกระเพาะปัสสาวะมาแล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเราก็เลยฝ่ายของเราเนี่ยฝ่ายเกี่ยวกับสุขภาพเราก็พยายามรณรงค์ให้อย่าไปสูบ
ครับ
นะครับอย่าไปสูบเพราะว่า
อืม
ลูกค้าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นเด็กที่ไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อน
ครับ
นะฮะมันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่เด็กที่สูบบุหรี่อยู่แล้วแล้วเปลี่ยนไปสูบบุหรี่ไฟฟ้านี่ก็โอเคไปแล้ว
อืมอืม อืมอืมเพราะฉะนั้นไอ้ข้ออ้างที่บอกว่าใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพื่อมาลดเลิกบุหรี่ธรรมดาเนี่ยไม่จริงเพราะมันเป็นกลุ่มคนสูบหน้าใหม่
มันน้อยมากเลยนะครับคือ
อ่า
ของอังกฤษหรือของอเมริกาเนี่ยเด็กวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าร้อยคนเนี่ยมีไม่กี่คนที่ที่สูบบุหรี่อยู่แล้ว
ครับ อืม
มันเป็นเด็กที่ไม่ได้สูบบุหรี่นะครับ
ก็คือคนสูบหน้าใหม่ทั้งนั้นล่ะ
เออ นะคือมันไม่สูบแล้วแต่มันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะ แล้วมันเสพติดนะแล้ว
อืม ครับ
ติดตามไปเนี่ยเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยติดตามไปปีสองปีเนี่ยมันกลับไปสูบบุหรี่
อืม
นะฮะเพิ่มความเสี่ยงที่จะไปสูบบุหรี่ธรรมดาสามถึงสี่เท่าของเด็กที่ไม่ได้สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
อืม อืมอืม โอ
อันนี้นี่คือปัญหานะฮะเออ
้ ครับ
ครับ
อืม
ทีนี้ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ที่สูบบุหรี่อยู่แล้วนะ
ทั้งทั้งที่เรา ครับ อ่า
เอ่อที่มาสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็มีส่วนหนึ่งนะ เอ่อแต่ไม่แต่เป็นส่วนน้อยนะส่วนใหญ่เขาก็ยังสูบบุหรี่ของเขาต่อไปนะฮะ
ครับ อืม อืมอืมอืม
ไอ้ส่วนน้อยที่หันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะ
ครับ
เอ่อส่วนใหญ่เนี่ยสูบทั้งสองอย่างเขาไม่ได้เลิกบุหรี่ธรรมดาไปเลย
อ้าว
นะครับ
อ้าว
เขายังสูบทั้งสองอย่างอยู่นะฮะ
อืม ครับ ก็เท่ากับได้รับโทษสองเท่าเลยนะ
ส่วนที่เมื่อกี้เอง ที่เอกรัฐบอกว่าเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อไปเลิกบุหรี่ธรรมดาเนี่ยนะ
อืม ไม่จริงอืม
ถ้าเขาทำเองเนี่ยไม่จริง
ครับ
มันต้องไปอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์นะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนั้นมันมีการคุยกับหมอมีการอธิบาย วิธีปรับเปลี่ยนสุขภาพให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม
เออมันก็มันก็อาจจะทำให้เลิกได้นะครับ
อืมอืม ครับอืม
เออแต่ก็ไม่ได้ว่าเลิกหมดนะ ที่เขามาทดลองอย่างร้อยคนเนี่ยนะเออมันจะเลิกได้สิบสิบแปดคนนะ
อืม ครับ โอ้โหไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ
อ่า แล้วไอ้ยาใช้ถ้าใช้ยาอย่างอื่นเนี่ยมันมันเลิกได้เก้าคนนะจากร้อยนะ
อืม ครับ
ทีนี้ปัญหาคือไอ้คนที่เลิกด้วยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสุดท้ายมันมันเลิกบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้มันติดบุหรี่ไฟฟ้าต่อ
อืม อืม อ่า
นะฮะแล้วไอ้คนที่มาเลิกด้วยยาเนี่ยมันเลิกมันเลิกยาได้เพราะยาอดบุหรี่เนี่ย
อ้าวไปติดบุหรี่ไฟฟ้าแทน อ่า
เขาไม่ใช้กันนานๆนะนะอืม
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้น
อืม อืม
ไอ้ที่เลิกบุหรี่เนี่ยสรุปได้อย่างนี้ครับถ้าคุณไปหาหมอ
ครับ
แล้วให้ขอให้หมอ เอ่อให้ให้คุณใช้บุหรี่ไฟฟ้าในการเลิกนะอันนั้นช่วยให้เลิกได้นะแต่ถ้าคุณเอาไปบุหรี่ไฟฟ้าไปใช้เองแล้วจะเลิกบุหรี่ธรรมดาเองเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
เอ่อ
ครับ
เลิกเลิกไม่ได้ เลิกน้อยลงกว่าที่ไม่ใช้บุหรี่ไฟฟ้า
อืม มันเหมือนจะไปติดรสชาติใหม่แทนน่ะคุณหมอ
ครับนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือปัญหา
ครับ
ประโยชน์ของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถ้ามันจะมีต่อคนต่อคนสูบบุหรี่นะก็คือถ้าคุณเปลี่ยนไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะไม่ให้สูบอย่างเดียวนะ
ครับ อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นคุณพยายามเลิกบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
มันมันมีประโยชน์ตรงนี้นะครับ
อืมอืม ครับเอ้คุณหมอประกิตครับ
นิดหน่อย ครับแต่ถ้าคุณไปสูบทั้งสองอย่างอันตรายกลับเพิ่มขึ้นกว่าสูบอย่างใดอย่างหนึ่งครับ
คุณคุณหมอประกิตครับทั้ง นั่นสินั่นสิคือที่จะถามคุณหมอกิตอย่างนี้ก็คือเอาเอาเฉพาะบ้านเราประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวบุหรี่ไฟฟ้าตัวสารที่ใช้กับบุหรี่ไฟฟ้ามันผิดกฎหมายทำไมมันถึงทำไมถึงมันยังขายได้อย่าง
ครับ อืม ครับ
สนุกสนานขนาดนี้แล้วก็
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ กระทรวงสาธารณสุขนะแล้วก็พวกเครือข่ายหมอนี่ก็พยายามเรียกร้องอยู่นะ
ครับ
มันให้ฝ่ายที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยเขาต้องไปบังคับใช้กฎหมายปราบปรามไอ้คนขายนะครับจะเป็นตำรวจจะเป็นศุลกากรนะฮะ
อืม ครับ อ่าอ่า
เป็นสคบนะทางการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะบังคับใช้กฎหมายนะและกระทรวงดี
ครับ อืม
เอส เนี่ยก็ต้องไปบังคับใช้กฎหมายที่ที่ขายในออนไลน์
อินเทอร์เน็ตอืม
ออนไลน์นะครับซึ่งซึ่ง ประเทศอย่างอย่าง สิงคโปร์อย่างออสเตรเลียเขาทำได้
ครับ
นะครับก็ทำให้การระบาดใน ในเด็กมาลดน้อยลงแต่บ้านเราเนี่ยเราก็
อืม
เราก็พยายาม <laughs> เรียกร้องวิงวอนอะไรเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องไปแก้ไขกันเพราะว่าถ้าเปิดขายเนี่ยถูกกฎหมายเนี่ยนะ
ครับ อืม
เออมันจะยิ่งระบาดกว่านี้นะ
ครับแต่แต่มีเสียงเรียกร้องเยอะนะหมอประกิต
เพราะว่ามันจะกลายเป็นขายทั้งถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายด้วย
คุณคุณหมอประกิตมันก็มีฝ่ายที่เรียกร้องบอกว่าเปิดไปเลยไหมเอาขึ้นมาบนดินเลยไหมขายกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยไหมจะได้ควบคุมกันได้ให้มันถูกกฎหมายไปเลยถ้าทำอย่างนั้นจะยิ่งแย่ไหมคุณหมอ
อ่า คือประเด็นก็คือบุหรี่เราไม่มีคนควบคุมไง ขณะนี้บุหรี่ธรรมดาเรายังไม่มีคนควบคุมเลย
อ่าอ่า
เอาพูดกันตรงๆไอ้ที่ที่คนไทยมันไม่สูบเพราะว่าเรารณรงค์จนมันรู้พิษภัยแล้วมันไม่สูบกันเอง
อืม ครับ อืม
อ่ะเอาเอาสมมตินะสมมติว่าจังหวัด
ครับ อ่า
จังหวัดให้เอาจริงๆเลยนะจังหวัดเชียงรายมีคนสูบบุหรี่หนึ่งแสนสองหมื่นคนนะ
ครับ อ่า
มีมีคนทำงานควบคุมบุหรี่ ควบคุมสุราควบคุมยายาเสพติดคนเดียว
โอ้ย
แล้วคุณไปคุมไงอ่ะ คุมยังไง
อ่ะตามยังไงก็ไม่ทัน
โคราชเนี่ยนะมีคนสูบบุหรี่สามแสนสามหมื่นคนนะ
ครับ
มีนักวิชาการ สาธารณสุขสามคน ต้องคุมตรงนี้แล้วต้องคุมสุราแล้วต้องคุมยาเสพติดด้วย
โอ้ อืมอืมอืม
เออมันไม่มีคนทำงานมันก็ได้แต่พูดกันไปอ่ะ
ครับ
นะเออมันมีใครทำงานที่ไหนอ่ะ
อืม ผมผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วคน
นะเพราะฉะนั้น แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะ พอเราเปิดขายถูกกฎหมายนะ
ครับ
มันต้องมีการควบคุมคุณภาพใช่ไหม
อ่า อ่า
ไอ้ที่มันไม่ได้มีคุณภาพเนี่ย
ครับ
มันก็จะขายอยู่ในตลาดมืด
อ่าใช่
ต้องจะถูกนะ
อืม
เออแล้วก็ฝ่ายเอาเอาอย่างสมมติพรรคก้าวไกลเขาบอกให้เปิดขายนะแล้วไม่ให้เติมกลิ่นรสนะ
ครับ อืม
นะ เขาเสนอเนี่ยนะ
อืมฮึ
อเมริกาเนี่ยเด็กที่มันสูบบุหรี่ไฟฟ้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันสูบชนิดที่มีกลิ่นรส
อืม
นะ
ครับ
เออแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเริ่มสูบมันเริ่มสูบเพราะเริ่มสูบเพราะกลิ่นรสนะทีนี้เราก็นึกภาพดูนะถ้าเราเปิดขายแล้วเราให้ขายเฉพาะที่ไม่มีกลิ่นรสเนี่ยนะ
อืมอืมอืม ครับ อืม
ไอ้ที่มันมีกลิ่นรสมันจะอยู่ไหน มันก็อยู่ในตลาดมืดไง
เออ ใช่ใช่ใช่ซึ่งซื้อง่ายด้วยนะ
เออใช่ไหมฮะ แล้วมันไม่มันอยู่ในตลาดมืดมันไม่ต้องเสียภาษีไงมันก็จะถูกกว่า
ครับ
แล้วบ้านเราเนี่ยนะอ่า
อืมอืม
ไอ้บุหรี่เถื่อนมันก็ยังเต็มไปหมดนะบุหรี่มันถูกกฎหมายนะ
ใช่ใช่
บุหรี่เถื่อนก็ยังเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเทียบกับอังกฤษนะ
ครับ อืม
อย่าไปเทียบกับประเทศอื่นเพราะว่าเขาเนี่ยก็ทำงานดีกว่าเราเยอะ
ครับ คุณคุณหมอประเกศกำลังจะบอกว่ากลไกของภาครัฐยังหรือกลไกของกฎหมายมันยังไม่เข้มแข็งเอาจริงเอาจังคือถ้ามันเอาจริงเอาจังกว่านี้มันมันน่าจะได้มากกว่านี้
ไม่เอาไม่ ไม่ได้เลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะเออ
อืม ครับ
เราได้แต่รณรงค์ให้เกิดความตื่นตัว เรื่องพิษภัยเรื่องอะไรไอ้บุหรี่นะเราใช้เวลาเกือบสี่สิบปีนะฮะ
อ่า ครับ
เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้ามันของใหม่แล้วโดยเฉพาะมัน
อืม
มันไม่เหม็นนะแล้วก็ฝ่ายนู้นนะนะเขา
อืม ครับ
ทุ่มโฆษณาเยอะแยะไปหมดแล้วก็พุ่งเป้าไปที่เด็กกันนะฮะ ไอ้สิ่งทั้งหลายไอ้ไอ้
อืมอืม ใช่
ไอ้อุปกรณ์เนี่ยนะเดี๋ยวนี้เป็นตุ๊กตาแล้ว
ใช่ครับอืม
เป็นกล่องนมก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้นี้ไม่ใช่ทำสำหรับผู้ใหญ่สูบแล้วอันนี้มันทำสำหรับวัยรุ่น
อ่า ก็ สำหรับนักสูบหน้าใหม่เลยสำหรับกลุ่มสตรีเลยกลุ่มเด็กๆเลยเออ
แล้ว ถูกต้องเลยฮะอันนี้คือปัญหานะครับ
ครับ
ปัญหาครับผมเชื่อว่า
อืม
เอ่อพรรคการเมืองหลายพรรคเนี่ยเขาไม่รู้สถานการณ์แล้วเขาไม่รู้ความจริงอะนะ
ครับ
ว่าเราไม่
เขาเขารู้แต่
เรากลไกการควบคุมบุหรี่ของเราเนี่ยมันอ่อนแอมากนะฮะ
อาจจะไม่อยากพูดมั้งคุณหมอ ครับคือถ้าพูดไปเดี๋ยวไปกระทบฐานเสียงอีก
ฮะ
เออ
คือมันเปล่ามันมันคือมันต้องมันต้องดูสภาพอะนะ ไอ้องค์การอนามัยโลกเขาบอกว่าการกำหนดนโยบายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยขึ้นกับสภาพความพร้อมในการบังคับใช้กฎหมายของแต่ละประเทศ
ครับ อืม อืมอืมอืมอันนี้กลไกสำคัญ
นะฮะถามว่าเรามีไหมนะครับ เนี่ยไอ้ไอ้
ครับ อืม
ไอ้บุหรี่เถื่อนก็ยังขายกันเยอะแยะหมดทั้งออนไลน์ทั้งแบบบุหรี่ธรรมดานะ
ใช่ ใช่ อืม เอาเป็นว่าเราต้องรณรงค์ต่อนะคุณหมอวเกตแล้วก็ฝากความหวังกับภาครัฐที่จะต้องบังคับกฎหมายให้มันเข้มข้นกว่านี้เพื่อที่จะ
บุหรี่ไฟฟ้าก็มีเหมือนกัน ใช่ครับ
ลดโทษภัยของมัน
ใช่ ทำให้มันทำให้ไอ้ความสามารถบังคับใช้กฎหมายดีกว่านี้หน่อย
อ่า
แล้วถ้าคุณทำได้ดีเหมือนอังกฤษหรืออะไรคุณเปิดขายอะไรผมไม่ว่าเลย
อ่าอ่าแต่ต้องควบคุมมันได้ก่อนนะเออ
อ่า ไม่ใช่คุณไม่ได้ช่วยอะไรแล้วก็มาถึงก็จะให้เปิดขายอย่างเดียว
ครับชัดเจนครับเพราะจริงๆคือโทษภัยเนี่ยมันมันเห็นกันอยู่ไม่ว่าจะบุหรี่แบบธรรมดาหรือบุหรี่ไฟฟ้าโทษภัยนี่ชัดเจนมีเหมือนกัน
พวกเราก็รณรงค์กันตาย อืม อืม ใช่
นะ
นะครับ
อ่า ครับคุณหมอวันนี้ชัดเจนมากครับขอบคุณมากๆครับคุณหมอครับ
อืม ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจครับประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ครับชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ธรรมดาหรือบุหรี่ไฟฟ้าโทษภัยพิษภัยไม่ได้แตกต่างกันนะครับแล้วก็ประเด็นคือกลุ่มนักสูบหน้าใหม่วัยรุ่นกลุ่มสตรีแหละครับที่ต้องไปรณรงค์กันและที่สำคัญครับคุณหมอฝากทิ้งท้ายไว้น่าสนใจทีเดียวก็คือมาตรการทางกฎหมายการบังคับใช้ของกลไกต่างๆเอาให้มันจริงสักทีหนึ่งเพื่อจะช่วยเรื่องของการลดโทษภัยเหล่านี้นะครับอันนี้สำคัญครับฝากกันไว้ในช่วงนี้ครับช่วงหน้าล็อกคอตีข่าวครับช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณฟังไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ